เรื่องย่อที่คุณไม่ควรพลาดในตอนที่ 8 ของละครสุดฮิตเจ้าคุณพี่กับอีนางคำดวง My Sassy Wedding ที่จะทำให้คุณตื่นเต้นไปกับการเปิดเผยตัวตนของคนร้ายที่แท้จริงในตอนนี้คำดวงรับบทโดยเบลล่า ราณีได้เปิดเผยข้อมูลสำคัญเกี่ยวกับผู้ที่อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์ปืนระเบิดที่ทำให้พระยาจำรุนต้นอธิวัฒน์เจ้าเมืองได้รับบาดเจ็บอย่างรุนแรงซึ่งทำให้คุณพระสมิงไอพานุวัฒน์ตัดสินใจให้โอกาสขุนเอกเจมส์ จิรายุได้พิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตนเอง ในขณะเดียวกันขุนเม่นบอนกำมันรู้สึกเจ็บใจที่ขุนเอกสามารถหลุดพ้นจากสถานการณ์นี้ไปได้อีกครั้งและเริ่มสงสัยในตัวคำดวงมากขึ้นเรื่อยๆว่าเธออาจไม่ใช่ผู้หญิงธรรมดาจึงได้ว่าจ้างนางจวนลาล่าบ่าวรับใช้ในเรือนของขุนเอกให้คอยสืบเรื่องราวต่างๆเพื่อหาความจริง ขุนเอกและคำดวงจึงต้องร่วมมือกันเพื่อทำให้ทุกคนในเรือนเชื่อว่าพวกเขาคือคู่สามีภรรยาที่แท้จริงในขณะเดียวกันโจรศรีชายเดี่ยวสุริยนต์ซึ่งเป็นโจรที่มีความสามารถพิเศษกำลังออกอาละวาดปล้นฆ่าชาวบ้านทำให้ขุนเอกต้องคิดหาวิธีในการปราบโจรและปกป้องชาวเมืองทุ่งใหญ่ให้ปลอดภัย อย่าพลาดติดตามชมละครเจ้าคุณพี่กับอีนางคำดวงตอนที่ 8 ที่จะออกอากาศในวันพฤหัสบดีที่ 25 กันยายน 2568 เวลา 20:30 น.ทางช่อง 3 และมาร่วมสนุกกับการติดตามเรื่องราวที่เต็มไปด้วยความตื่นเต้นและความรักในครั้งนี้